ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาล มติคณะรัฐมนตรี และข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และการพัฒนาประเทศ ในรายการ 93 วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสวท.เบตง FM 93 MHz และเพจ สวท.เบตง News
ช่วงนี้ประเทศไทยนะคะก็ประสบกับพายุคาจิกินะคะซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้โดนเจ้าพายุเข้ามาเต็มๆค่ะแต่ว่าก็ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างทีเดียวนะคะโดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเต็มๆก็จะอยู่ในโซนภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยรัฐบาลค่ะก็ระดมทุกกำลังค่ะช่วยผู้ประสบอุทกภัยนะคะที่ประสบเหตุดินสไลด์ควบคู่ไปกับการปรับแผนการระบายน้ำให้เหมาะสมตามสถานการณ์ค่ะซึ่งทางด้านของนายประเสริฐจันทระรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ค่ะท่านได้ระบุว่าแม้พายุคาจิกิจะอ่อนกำลังลงแล้วก็สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือแล้วแต่ว่าก็ได้สั่งการให้หน่วยงานเฝ้าระวังฝนตกสะสมในช่วง 1-2 วันนี้อย่างใกล้ชิดนะคะรวมถึงขอให้มีการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนสิริกิติ์ให้เหมาะสมค่ะส่วนเหตุการณ์ดินสไลด์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้สั่งการให้การช่วยเหลือทางด้านการแพทย์และมอบหมายให้โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาจัดเตรียมห้องฉุกเฉินบุคลากรและก็อุปกรณ์รองรับตั้งศูนย์พักพิงและทีมดูแลในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปางอุ๋งขณะที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่มีพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมพื้นที่ป่าและแหล่งต้นน้ำทางภาคเหนือค่ะร่วมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่อีกทั้งทางด้านของปภ.ค่ะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้มีการรายงานว่าปัจจุบันนี้นะคะสถานการณ์อุทกภัยและดินสไลด์ในพื้นที่ 8 จังหวัดพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบถึง 1,641 ครัวเรือนประชาชนเดือดร้อน 5,781 คนค่ะก็ถึงแม้ว่าจะมีการลดระดับความรุนแรงของพายุนะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วค่ะแต่ว่าความ ผลกระทบนะคะจากพายุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีบ้านเรือนชาวบ้านหลายหลังคาเรือนนะคะที่ประสบกับความเดือดร้อนอย่างที่ปางอุ๋งเนี่ยก็น้ำป่าหลากทำให้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของชาวบ้านหลายหลังคาเรือนทีเดียวค่ะซึ่งภาครัฐเองก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เนี่ยแล้วก็มีการปรับแผนเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการเตรียมพร้อมรับมือถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจ สวทเบตง News